สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เงินเกาหลีนะครับ ค่าเปรียบเทียบระหว่างเงินเกาหลีกับเงินไทยนะครับ เงินเกาหลีก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับ ตอนนี้คือเงินเหรียญกับเงินธนบัตรคล้ายๆกับของไทยเรานะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ ตัวแรกก็นี่นะครับ พามาชมเงินเหรียญก่อน ตัวแรก นี่นะครับ10วอนหรือชิปวอนชิปวอนก็เหรียญ10วอนของเกาหลีนะครับถ้าเปรียบเทียบกับของไทยก็ประมาณ25สตางค์นะครับผม ตัวที่2โอชิปวอนหรือเหรียญ50วอนนะครับ เหรียญ50วอนก็จะตกประมาณ1บาทนะครับ ตัวที่3ก็จะเป็น แพ็ควอน แพ็ควอนก็คือเหรียญ100นะครับ เหรียญ100วอนของเกาหลี ก็ประมาณ2บาทนะครับ ตัวที่4โอแพ็ควอน โอแพ็ควอนก็เหรียญ500วอนนะครับ ตัวนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ13บาทนะครับตัวนี้ คืออัตราแลกเปลี่ยนนะปัจจุบันก็คือวันนี้วันที่1มกราคม2564นะครับก็เลยมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆครับ สถานที่สำคัญเหรียญ10วอนนี่ก็ มีสถานที่ต่างๆเหรียญ50วอนก็จะเป็นตาหลวงข้าว เป็นบุคคลสำคัญแล้วก็เป็นรูปนกนะครับ นี่คล้ายๆกับของบ้านเรานะครับ ต่อไปเรามาดูธนบัตรกันต่อเริ่มต้นที่ 1,000 วอน 1,000 วอนนะครับ ก็จะมี ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับนี่ให้ดูด้านหน้าก่อน อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นสถานที่ต่างๆอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่า ชอนวอนชอนวอนก็คือ 1,000 นะครับ 1,000 วอน ถ้าเปรียบเทียบกับของไทยก็27บาทนะครับตัวนี้แบงค์สีฟ้า27บาท นี่นะครับดูชัดๆ ตัวที่2ธนบัตรตัวที่2ตัวที่2โอชอนวอน โอชอนวอนก็คือ 5,000 วอนนะครับ 5,000 วอน ถ้าเปรียบเทียบณอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันก็136บาท นี่จะเป็นด้านหน้านะครับ โอชอนวอน นี่ Bank of Korea นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ เป็นรูปต่างๆอันนี้136บาทนะครับ โอชอนวอน ถัดไปนะครับเราไปดูอีกตัวหนึ่ง มานวอน หรือบางคนก็เรียกว่ามานอนนะครับ ตัวนี้ 10,000 วอนตัวนี้ 10,000 วอนถ้าเป็นของไทยก็ 273 บาทนะครับ 273 บาท นี่จะเป็นด้านหน้า นี่ มานวอน Bank of Korea นะครับ นี่จะเป็นด้านหลัง ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ นี่แบงค์ใหญ่สุดของเกาหลี 50,000 วอน นี่โอมานวอน หรือบางคนก็เรียกว่าโอมานอน คือ 50,000 วอนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้า นี่จะเป็นด้านหลังนี่นะครับ นี่แบงค์ใหญ่สุดเลย อันนี้ก็ประมาณ 1,365 บาท แบงค์ใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้ 50,000 วอน นี่นะครับ เราพาชมครบหมดแล้ว นี่เงินเกาหลี เปรียบเทียบเงินเกาหลีกับเงินไทยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ